สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่แปดตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตรงจุดนี้เนี่ยเราเรียกว่าบ้านเขาฟ้านะครับให้ดูว่าเขาฟ้าอันนี้คือวัดเขาฟ้าป่าหิมพานต์นะครับส่วนภูเขาที่คุณเห็นอยู่สูงตั้งงานอยู่ตรงนี้เรียกว่าเขาฟ้านะฮะแล้วเบื้องหน้าผมที่เห็นภูเขาแหลมๆอยู่ตรงนั้นคือเขาสมอแคลงนะครับเลยมือผมไปหน่อยตรงนั้นคือค่ายบรมไตรโลกนาถบริเวณตรงนี้มีชุมชนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยไปหน่อยก็เป็นบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับแปลงที่ดินผมจะประกาศขายไม่ใช่ยืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแนวแปลงที่ดินเพียงแต่ว่าผมมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อให้เห็นบรรยากาศแล้วก็เห็นการเดินทางที่สะดวกมีถนนคอนกรีตมีบ้านมีชุมชนอยู่ติดถนนทางหลวงชนบทเส้นบ้านเต็มสำนักเขาฟ้านะครับพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะครับอยู่ตรงไหน เลยไปตรงนู้นไปหน่อยครับเลยแปลงนี้ไปนะแนวตรงนู้นเลยนะจากนี้ไปประมาณร้อยกว่าเมตรเดี๋ยวผมจะพาเลาะไปนะเลาะไปตามแนวถนนแล้วไปสุดแล้วก็ผมก็จะเดินไปถ่ายหน้าแปลงที่ดินให้ชมนะครับผมบอกเลยแปลงเนี้ยเหมาะที่คุณจะซื้อเก็บเอาไว้เป็นมรดกตกทอดนะหรือว่าแถวนี้เนี่ยเขาทำโคกหนองนาเขาทำบ้านสวนกันค่อนข้างเยอะมากคุณก็สามารถทำโคกหนองนาหรือทำบ้านสวนนะใช้ชีวิตยามเกษียณได้ไฟฟ้าประปาต่อไม่ไกลเลยนะครับเป็นชุมชนใหญ่แล้ววิวบรรยากาศสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยหายากมากตรงนั้นก็เป็นเขาน้ำดำนะครับเขาฟ้า เขาสมอแคงโอ้โหรายล้อมด้วยภูเขา ชุมชนใหญ่นะเดี๋ยวดูแปลงที่ดินแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะครับเบื้องหน้าผมตรงนู้นมีบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยเป็นชุมชนเลยนะครับตรงนั้นเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวให้ผมผมให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเขาฟ้านะครับนี่เขาฟ้าอยู่ใกล้ๆเขาฟ้าเลยนะครับตีนเขาฟ้าเลยแล้วตรงนี้เป็นชุมชนนะมีบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เป็นถนนทางสาธารณะนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้เคลียร์ทำเป็นทางก็จะมีต้นไม้ปลูกอยู่เนี่ยครับเนี่ยฮะเป็น เนี่ยครับ อ่าเป็นต้นไม้ปลูกรกๆอยู่ตรงนี้คือแนวอ่าผังแปลงที่ดินเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับเป็นถนนนะ แล้วก็แนวแปลงที่ดินเนี่ยอ่าตอนแรกเลยแปลงเนี้ยมีอยู่ทั้งหมดสามเอ่อมีแปลงเดียวนะครับแล้วก็แบ่งเป็นสามโฉนดอันนี้คือโฉนดที่หนึ่งนะครับจากพิกัดจากตรงบ่อน้ำตรงนั้นนะครับนี่โฉนดที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นโฉนดที่สองครับแล้วก็ตรงนั้นเป็นโฉนดที่สามหน้ากว้างสิบห้าเมตรนะฮะลึกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเมตรแปลงที่ผมจะประกาศขายเนี่ยก็คือแปลงที่สามนะครับหรือคุณจะซื้อแปลงที่สองด้วยก็ได้นะแปลงนั้นเลยนะครับนะนะแล้วตรงนี้คือแนวถนนสาธารณะนะครับมีต้นไม้บังแต่ถ้าซื้อหรืออย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะเอารถแมคโครมาเคลียร์มา ทำเป็นทางให้นะครับเนี่ย อ่าสวยครับบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ลมตีแรงมากๆ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเสียง ลมได้ยินหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากล้องผมมีระบบอ่า ป้องกันเสียงรอบรอบข้างด้วยนะครับ เนี่ย แนวนี้เลยนะครับ สวยมากตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ปลูกข้าวอยู่นะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศเนี่ยครับ ได้บรรยากาศภูเขาเขาฟ้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ โอ้สวยจริงๆ แล้วก็เลยไปหน่อยนะฮะเลยไปหน่อยเลยบ้านหลังนั้นไปหน่อยพอดีพุ่มไม้บังอยู่ตรงนั้นคือเขาสมอแคงนะครับ แล้วก็เลยตรงนั้นไปหน่อยเนี่ย ก็จะเป็น ค่ายบรมไตรโลกนาถครับ ตรงนี้ห่างจาก ถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณสิบกิโลได้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เรียกว่าชุมชนเขาฟ้านะครับ หมู่แปดตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีบ้านและมีชุมชนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไฟฟ้าถึงประปาถึงแต่แนวแปลงที่ดินตรงนี้ประปายัง ไม่ถึงไฟฟ้ายังไม่ถึงสามารถต่อขยายเขตได้ครับ เพราะว่า บ้านคนอยู่ใกล้ๆเลย แนวถนนสาธารณะก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย แจ๋วมากแล้วตรงนั้นลืมบอกไปนิดนึงเนี่ย ตรงนั้นครับ ตรงนั้นคือวัดเขาฟ้าป่าหิมพานต์นะครับ เนี่ย ผมขยับอีกหน่อยให้ชมละกันเนี่ย ตรงนั้นคือวัดเขาฟ้านะครับจับพิกัดที่วัดเขาฟ้าดูก็ได้เยื้องๆมาก็จะเจอที่แปลงนี้เลยและได้วิวบรรยากาศภูเขาสวยๆเงี้ยนะฮะเหมาะมากๆครับเหมาะที่คุณจะเอามาทำเป็นสวนเกษตรเพราะแถวนี้นะ หลายๆที่ก็ทำจัดสรรแล้วทำเป็นบ้านโคกหนองนาเป็นบ้านสวนกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนี่ยแนวเนี้ยที่กั้นรั้วอยู่ตรงนี้เขาจะทำเป็นลักษณะเป็นแนวบ้านสวนนะครับเป็นแนวโคกหนองนานะ เอ่อหรือว่าคุณจะซื้อทิ้งเอาไว้เก็บไว้เป็นมรดกตกทอดผมว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้ราคาไม่แรงนะน่าจับต้องมากเพราะว่าที่ต่อไปเรื่อยๆราคาก็จะขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับแต่แปลงนี้เนี่ยนำเสนอขายในราคาที่โอ้โหผมบอกเลยว่า ขายได้ยังไงอะไรเงี้ยนะฮะถูกมากๆเลยไงก็สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ